น้ำท่วมภาคใต้นะคะ ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย6 โมงเย็นปะ6 โมงเย็นรถโกลกเพิ่งจะเข้านะคะ นี่เลย ออกจาก โกลกมา เมื่อวาน เพิ่งจะถึง สงสารมากเลย น้ำท่วม น้ำท่วมนะคะ ไปไหน เดี๋ยวเราไปถามลูกพี่กันดีกว่า
ไปบอก
รถนี่ไงเพิ่งจะเข้าไง น้ำท่วมใต้อ่ะรถเช้าเพิ่งจะเข้านะเนี่ย
Mana yo bang bang dia tu.
ออกจากโน่นมาเมื่อวานกี่โมงนะ บ่ายโมง <laughs> แล้วค่อยน้ำมันเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย20เป็นพอเหรอ20อ่ะ
เติมไป2 รอบ เติมไป1,100
แล้ววันนี้เอารถไหนออกอ่ะไม่มียักษ์ตัดวิน อ๋อก็ยังมีรถออกอยู่เนาะ
อะไรจ้าคุณนายเอาอะไรจ้า
เปลี่ยนกากี่รอบ
ฮะ
เปลี่ยนกากี่รอบ
โดนระดับพี่ไม่ได้คนแก่เขาเอาแค่รอบเดียวกันจบ
<laughs> โหพี่
ขับตั้งแต่ตี 5:30เนี่ย ไม่ต้อง
ตายเลย
น้ำนี่ขึ้นเนี่ยขึ้นรถอะ
เติมเหรอ
รถมันเสียมาด้วย
เอาแล้วมันไม่ดับเหรอ
ก็ทำให้มันไม่ดับอ่ะมันก็ต้องมีวิธี
เหรอ
แต่เซ็นเซอร์มันเสีย
อ๋อ
มันเหยียบไม่ขึ้นมันถึงไม่ชาร์จ
แล้วผู้โดยสารที่นั่งล่างล่ะ
เขาก็วิ่งหนีน้ำดิ เขาก็หนีขึ้นข้างบนดิ
เหรอ โห
มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลก
ไม่แปลกบ้าอะไรแล้วเนาะน้ำน่ากลัวว่ะ
โอ้โห เจอทุกปีดีมันไม่ท่วมกม.18ถ้าท่วมกม.18ไม่สามารถ
แต่ มา ไม่ได้ใช่ไหม
ภูเก็ตก็ไปไม่ได้
แล้ววันนี้เราต้องไปออกแทนเขาปะเนี่ย
ไม่ออกเพราะเซ็นเซอร์มันเสียมันลุยน้ำมาเนี่ย ถ้าไม่ลุยน้ำก็มาไม่ได้ จอดอีก6 ชั่วโมงอ่ะจอดอยู่6 ชั่วโมง
จอดอยู่ที่ไหน
น้ำมอทอ
อันนี้เอาถ่ายคลิปปะเนี่ย
อ้าวชิบหาย
ก็เป็นไรแล้วก็คุยให้ฟัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เนี่ยเป็นอะไรคนขับใต้หล่อก็หล่ออย่างไร
โอ้โห
ก็ถามให้ผู้โดยสารเขาจะได้รู้ไงแบบ
พอต้องใส่แว่น ว่ายังไงต่อ
ก็ผู้โดยสารเขาจะได้รู้ว่าเราก็โอ้โหเนาะฝ่าดงน้ำมาอะไรเงี้ย
เหนื่อยโคตร เพราะมันเป็นอย่างนี้ทุกปีเราเข้าใจ แต่ว่าอุปสรรคคือ มันช้าตรงที่เราต้องลุยน้ำแล้วรถเนี่ย เราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ค่อยดี ถามว่าสงสารผู้โดยสารนั้นเนี่ย
เราไปไหนกันไม่ทัน
ก็ต้องทนด้วยกันกินข้าว3 รอบอ่ะ กินข้าวตี 5:30เที่ยง แล้วก็เข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่ง แต่เราก็บริการผู้โดยสารเต็มที่คือเรารู้ว่ามันก็
แต่คืนนี้ได้พักพี่
เอาตังค่าถ่าย20
<laughs> 20เองเหรอ <laughs> โอเค
พอ แล้วคนนั้นดีกว่าเอาคนนั้นดีกว่าอ้อ
นี่ลูกน้องรูปหล่อ
รอรูปรอไม่มีเมียลูกน้องไม่มีเมียไม่มีเมีย
ลูกน้องรูปหล่อ อะ
โสด 100%
ลูกสาวที่บ้านเยอะนะลูก โค้ชสายใต้สายเหนือเยอะนะ
แต่ว่าเป็นอิสลาม ถ้าไม่ติดอิสลามได้หมด ช่วงนี้ของขาดด้วย
อ๋อไปไปไปแวะบ้านแม่ก่อนลูกเอ้ย
สำหรับผู้โดยสารนะคะที่เข้ามาดูพี่อ้อนะคะ
เคนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วย
รถโกลกเรา คันสุดท้ายเพิ่งเข้าตอน 6 โมงเย็นแล้วนะ
จะได้เป็นเพื่อนกันนะคะ สอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะจะเดินทางไปไหนนะคะ
แย่เลย
หรือฝากซื้อตั๋วนะคะ
แล้วนี่ไปไหนกันน่ะ
อย่าลืมนะคะว่าเพื่อนคุณอยู่หมอชิตนะ ฝากกดติดตาม